สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันอะไรนะวันนี้
วันมาฆบูชา
โอ้ มาฆบูชาแสดงว่า ชดเชยคือหยุดถึงวันจันทร์เลยบ่
ค่ะ
โอ้ รอดูเซอร์ไพรส์ใครจะมาไหมวันนี้
ใคร
<laughs> ก็เซอร์ไพรส์ไง รอดู
ไปสืบเองเป็นนักสืบโคนันตัวจิ๋ว
โอ้โคนันตัวจิ๋วหัวซ่าน โอเคนะคะ วันนี้ก็วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะ ก็เตรียมของให้หมูอ้วนใส่บาตรนะคะ ทุกคน ก็จะมี ขนมนะคะ นี่ข้าวแล้วก็ไข่เจียวนะคะ นี่ให้หมูอ้วนใส่บาตรนะ โอเค เพราะว่าถ้าถือทั้งกระติบนะคงถือไม่ได้ ก็เลยโจกใส่ขัน <laughs> โจกใส่ขันหน้ายายกองมาแล้วเนอะอ้วน พุ่นน่ะฮะ
ได้เพื่อนใส่แล้ว
ให้เพื่อนใส่แล้ววันนั้นยายกองบอกว่า โอ้ยผู้สาวไปทางไหนแล้วเนาะว่าซ่านมื้อนี้ใส่ชุดขาวมาเลย โอเคนะ
มาค่ะ
นะตอนนี้ ก็นะ การทำบุญก็ถือว่าอ่าสำคัญนะคะเนาะอย่างน้อยเราไม่มีเวลาทำก็นานๆทีทำทีก็ได้บุญนะคะทุกคนใจอยากจะทำก็ได้บุญนะคะเนาะก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะคะ โอ้สงสัยสาวปานบ่หนุน สาปานอาจจะดูไม่ชัดนะมันไกล นะก็ทำบุญนะวันสำคัญวันนี้มาฆบูชานะคะก็ วันนี้ก็จะมีการนะคะเวียนเทียนเนาะสำหรับ หลายๆที่นะคะในวัดเนาะหลายๆที่นะคะแต่เราก็อ่ะ อ่าบางท่านก็จะไปเวียนเทียนกันที่พระธาตุพนมนะคะเนาะก็เราก็ไปอ่ะเวียนเทียนมาแล้วนะเวียนเทียนก่อนนะคะก็ ส่งใจไปวันนี้นะคะทุกคนก็เห็น นายช่างใหญ่นะคะเพิ่นก็ น่าจะไปที่ องค์พระธาตุพนมนะคะไปห่มผ้านะคะ ให้นะคะกับองค์ธาตุพนมเนาะวันนี้ก็สาธุสาธุนะคะเนาะ นี่นะคะก็มาเก็บผักหวานของเราโอ้ ยยอดยาวมากอ้วนเด็ดเป็นไหมเนี่ย ลิดลิดเอาเลยนะลูก
ทำไม่แข็ง
อืมลิดเลย
ตรงไปมันใช่ไหมแม่
ฮะ
ตรงอันนี้มันใช่ไหม
เออเออลิดเลยเออแบบนั้นแหละเดี๋ยวมันก็อันนั้นนะแล้วแม่มาเอากระหยังนะมากระพาย เราก็เมนูเช้านี้แกงผักหวานโอ้เสียดายไม่ได้ใครมาชมนะพ่อ
แม่ดูพ่อทำให้ดู
หืมเอ็นอะไร เอ็นอะไร เออกันลิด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 แล้วค่าค่าขัน ก็แม่ว่าอยู่ดีคือเอากระหยังมากระพาย เอาลิดเอาบ่พอคือมีลิดเธอมันปรุง
กินแล้วเลย
นี่นี่นี่เด็ดเนี่ยนี่นี่ ลิดไปเลยมันยังเอาปรุงไม่
แบบนี้ไงเนี่ย
เออฮะโพเท่าพะโพเท่าประดิษฐ์
ดิดยังไงอ่ะ
เด็ดนั่นน่ะนี่นี่นี่ลิดนะลิดเอาเลยมันยัง
ใส่ตัวนี้มันน้อย
บอกเออเอาเอาซะเอา เอาเด็ดเด็ดมาเด็ดเก็บ ช่องบลูใช่นะ
เดี๋ยวโดน
<laughs> เออมีการขู่ด้วยทุกคนเดี๋ยวโดนวะสั่น กล้าบอกล้าบอ
เดี๋ยวโดนมันได้คลิปนะจ๊ะ เครื่องกูรออยู่นี่
<laughs> โอ้ย พอแทนขู่ได้เช้าโดนอะไรนะทุกคน เดี๋ยวจะเปิดเพลงใส่หน้าวะชัน <laughs> ไม่ได้ขู่อะไรนะเดี๋ยวเปิดเพลงใส่หน้าวะชันเปิ้นหูจักว่าคอยยานลิขสิทธิ์ <laughs> โอ้ย เอาเหอะเอาเหอะ เออยอดสั้นมักเอาไว้เส อันสั้นๆมักเอาไว้มันยาวลูกว่าเก็บโฮมกับกุกนั้น ฮะ หรือเอาเบิดเลยบอกเออเอาเบิดเลยซะ เอาเบิดเลยพอว่าอย่ามันแก่
ฉันนี่มันมันมีเตะ
เออลิดเลยลิดเลยโอเค แล้วแต่อาทิตย์สบายใจ
แม่ดูแป๊บเดียวได้แค่นี้
เอ้ย ถ้าเก็บหมดน้ำมันแห้งได้หลายแล้วเออวางไว้เลย
โอ้ยิงเบิด
<laughs> นี่นะคะเรามีเฮ้ยต้นนั้นก็งามได้ไปตัดเพราะว่าไปเอากกลำไยลงสิมันงำแล้วเขายังละตัดลงอยู่ เด้ไอหลังขึ้นไฟเฮาน่ะแตะเหยาะได้พอเอ้ย อันนั้นก็จะโตแล้วนะ เดี๋ยวปีนี้โอ้ติงนัดมีไปซื้อบ่เนาะซื้อมาปุเสริม เลาะไว้แถวนี้นี่ ปุทิมไว้แถวหื่นนะ พอได้เก็บกินเนี่ยนะได้อีกต้นนึงนี่นะกันนี่ สองต้นมานี่นี่ ปุอีกสองต้นพอดี ของป้าเอก็ยังปุอันที่ก็ยังได้กินอยู่ เอาขี้ควายนะมาซื้อคอยว่านั่นนี่ต้นนี้นะมันโล่งพูด
อันแบบนี้เอาไหม
เอาเอาหมดเลย เก็บหมดเลย เดี๋ยวมันก็ถอดยอดใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันแก่ เห็นแล้วก็สะออนนะทุกคนดู ยอดมันงามมากนี่เหลืองทองเลยคุณนะ ต้นนั้นก็กำลังดกเลย ต่อไปเราก็จะได้ทำบันได บันไดไว้ ขึ้นเก็บนะ
หยัง
อยู่หลังเฮิรน
ซื้อหยัง เลือกเอารถ เขามีกองอยู่เลือกเอาเลยเมื่อยังมาจ่ายเงิน ไม่อยู่ต้องเปรี้ยว ว้า ฮะ เศร้าเลยได้ มันบอกมีเรานี่แล้ว มันมีก็กิน
แตงโมจ้า โอ้ ผักแท้เลย
อืมคักอยู่ไหน
โอ้ไปทายอยู่ผู้คุณ
มันเมย มันเมย
คือไปทายอยู่ผู้คุณน้ำน่ะ
นะ
<laughs>
เอาไปทายอยู่ผู้คุณน้ำน่ะ
เพราะว่านะ
คลิปเดินป่าไปสิ
ต้นเดียวทุกคน อู้ ไอ้ต้นนี้โอ้โห
แล้วมีดอก
ดอกเยอะเลยใช่
เอาแสดงว่าดอกที่เรากินไปแล้ว
โอ้โอ้
อันนี้เหรอดอกก็แข็ง
เฮ้อดอกคนเคนต่างหากอันนี้มันดอกของหวานอ้วน มันคนละดอกกัน
ก็หนูไม่เคยเห็น
อันนั้นดอกคอนแคนอันนี้ดอกผักหวาน
ถ้าหนูไม่เคยเห็นอ่ะ
มันคือเดี๋ยวอยู่ภาษาเฮากินมันยอดใหญ่กว่านี้
มันเป็นยาวๆ ยาวๆหัวมันจะป้อมๆแต่ว่าอันนี้เป็นเม็ด
อืม เออ นี่นี่นี่อู้นี่โอ้ยนี่ขยะอยู่นี่เก็บ
มันหวานเหมือนกันเลยใช่ไหม
หืมมันไม่ได้หวานแห้งเฮาโยกคนแก่นได้
มันจะเป็นจุดๆใช่ไหมเนี่ย
อืม เก็บเลย นี่เยอะเลย เรียกว่าดอกผักหวาน อันนี้น่ะ
ว้าวเก็บเพลินมาก
อืมนี่นี่นี่ เก็บอย่างเพลิน แต่สั้นๆมันก็ไว้ให้มัน ไอ้นั่น ไอ้ที่มัน เล็กๆอ่ะเอาไว้ให้มันโตก่อน เพราะว่าอยู่บ้านเราไม่ต้องกลัวใครมาแย่งแต่ถ้าอยู่ที่เขาโอ้โหต้องเอา ว่าเดี๋ยวไปเหลือแต่ ต่อ ได้ไหมอ้วน มันสั้นไปลูกพอพอพอมันสั้นไป อืม เอา นี่โอ้ไอ้นี่แห้งงามไอ้อ้วนเนาะโอ้ ยอดผักหวานเก็บผักหวานกันทุกคน ออนซอนไม่ได้อะไรหรอกออนซอน
จับมาแม่แป๊บนึงนะหนูเอา
อ่ะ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 แม่จำให้อ่ะ อ่ะเก็บเลย
เยอะเลย
เอาข้างบนนี่ก่อนโอเค เก็บอย่างเพลินทุกคน
น้ำตกนะ
อืมเอาแต่เส้นยาวมันนะ เหลืองทองเลย อืมเส้นยาวอืม โอ้มือละลุด
แม่หนูจับ
อ่ะ โอ้ย โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนโอ้ยคุณละล้นขันแล้ว โอเค ไปนำนะคะอ่าได้แล้วมื้อเช้าของเราแกงผักหวานสดๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ